สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมากินเสาวรสกันนะคะ อ่ะ ทานได้เลย เสาวรสอันนี้นี่นะคะ ก็จะเป็นเสาวรส เอาให้ดูข้างในสิว่าเป็นยังไง ระวังหก เป็นลูกน้อยๆค่ะทุกคน
หกเยอะนิดนึง
ซิมเบิงมันสิเปรี้ยวบ่ ปกติถ้าเฮาใส่พริกเกลือเข้าไปมันสิแซ่บแซ่บบ่
อร่อยแต่เปรี้ยว
ชิมอันอื่น ชิมอันอื่นดู ปกติมิมีก็จะใส่
ปกติ
พริกน้ำปลาเข้าไป มันก็จะเปรี้ยวอยู่
อันนี้หวาน
เนาะ
ชิมดู
ลูกไหนคู่กัน หวาน
ไม่รู้
นี่ไง สีซีดๆเหมือนกัน หรือก็ตัวนี้ ตัวนี้ เพราะว่าอันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ เอากิน เวลา15ไล ซ้ายกับขวา หนูต้องนั่งขวา มิมีต้องนั่งซ้าย เพราะมือไม่ตรงกัน
หนูขวามีซ้าย
เอา อันนี้เปรี้ยว
อันนี้หวาน
ตั้งใจกิน เอามิมีไปเอาน้ำปลามาหยด หนูกินไปเลย เพราะหนูไม่กินน้ำปลา
ทำไม ยำนี่
ฉันที่ใส่น้ำปลา
อร่อย
ก็ชิมกับเมมี่ก็ได้ เดี๋ยวมีคนก่อน
อ่า
โบหมักนะ
เค็ม
กินของหนูไป
แต่ว่าคิดว่ามันจะอร่อยถ้าใส่น้ำปลาน้อยกว่านิดนึง
ชิมดู
เพราะว่ามันเยอะเกิน
กินเลย เดี๋ยวเวลามันจะหมดก่อน นี่แซ่บ
นี่มันจะเอาอันนี้ไหม
แพงอยู่เด้อพี่น้อง ของบ้านเฮา ถ้าปลูกแล้วโล้นกาดดินแล้วบ่อยาก มาอยู่นี่ละอยาก เพิ่มวิตามินซี
อยากกินเชอรี่
แล้วคลิปหน้า
อยากกินตัวนี้
นี่รอก่อน
ไม่ค่อยชอบแล้ว
กินอันนี้ให้เสร็จก่อน
มันไม่ค่อยชอบแล้วอ่ะ
นั่งเป็นเพื่อน แม่จะกินเอง ต้องจังสี่
ดูแลแตงโม
ยดน้ำปลา อย่าเอาใส่ อย่าเอาเข้ามา
<laughs> มานี่
ตั้งสติลูก ทำอะไรให้มันมีสติ ถ้าอยากทำอะไร
เปรี้ยวมาก
ก็สิคนสิทำมีพริกเกลือห้วย
ตุ้งเต้งตุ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 ้ง
ก็สิจังสีเลย แซ่บ ข้างล่าง น้ำปลาไหล ยามกินเสาวรสไหมมีเหลือไว้ให้ เหลือไว้ให้สองลูกแซ่บ ลูกนี่แซ่บ อันนี้น่าจะหวานคู่กันที่หนูกิน เป็นแม่ละกิน หวาน ระบายอ่อนๆ ปุ่นขวด โอ้เสียดาย
หก
หกลงมานี่ เสียดายค่ะ
ทำเมคอัพดีกว่า
แซ่บ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย